โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID SV ที่ 258 นะครับ ก็เป็น ID เซิร์ฟเดียวกับตำนานที่เคยอยู่นะครับผม ก็เป็นเซิร์ฟเดียวกับพี่การิน 1412 นะครับ โอเคก็เนี่ยเป็นตำนานไหมก็ กึ่งๆแล้วกันเพราะว่าเติมกรอบหมูเลยนะครับพี่การินแต่เล่นไม่ถึง 10 ล้านเลยนะพลัง6ล้าน4นะครับ แต่เป็นกรอบหมูหล่อเท่แบบนี้เลย เดี๋ยวไปรีวิวกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ID นี้พลัง 24 ล้านนะครับเลเวล 112 อันดับลานประลอง 48 ครับผม ก็อยู่เหมือน top 50 เลยนะ พลังที่ 99 ผ่านด่านที่ 71 ตัวละครสุดแกร่ง 117 กิลอันดับที่ 2 ครับผม ตัวละครระดับ SSR SR Plus นะครับจักรพรรดิเด็กร่างแรกบาคุซันจักรพรรดิเด็กร่าง 2 คาบูโตะ SSR Plus นะครับโซนิกราชาทะเลลึกทัตสึมากิพริพริสเนอร์ใต้ดินดักชายแทงท็อปมาสเตอร์คาบูโตะ วัคซีนแมวอะตอมิกเกโลเกโลยุงทัตสึมากิร่าง 2 ไซบอก G4 ปู่บอมโจเซ่ปิดท้ายด้วยโซนิกไม่ใช่ครับผมมีฟุบุกิ SSR ปิดท้ายอยู่ แล้วก็ของดองล่ะของดองเพชร 1,300 เพชรนะตอนนี้ โอเคตัวดำ195 ตัวแดง168 ตัวเฉพาะ57 ไอเทมปลุกตื่น มีคาบูโตะครับผม มีลูกแก้วคาบูโตะแล้วก็ไปดูของกันด้วงอาวุธ3ดาวเลยนะครับตา5ดาวนะอัพไปเลยได้ปะ ขออัพตาด้วงไปก่อนนะ ด้วงเราจะได้หนาๆครับผมโอเคก็เป็น HP ใส่สูตรไป เด็กเป็นมือปืนนะครับไอเทม2ตา3ทัตสึมากิไอเทม2ตา4นะครับเป็นเซตโจมตี ยุงเป็นโจมตีนะครับไอเทม2ตา4ปูบอมไอเทม2ตา3เป็น HP Sonic นะครับ buff ความเร็วของเราเป็นโจมตีใส่เซตแฟชนะครับผมไอเทม3ตา4นะครับการ buff speed อยู่ที่2แถวนะ ความเร็วอยู่ที่985มีบาคุซัน G4 เกโลเกโลประมาณนี้ครับผมหลักๆนะ costume โอเคเดี๋ยวเราจะไปดวลใน PVP เลยดีกว่า ก็ลองสู้ดูนะครับผม24 ล้านกับ34 ล้าน ชนะปะ ไม่มีตัว SR Plus แต่ Sonic คือ5ดาวน่าจะเร็วกว่าเราด้วยเผลอๆตัว buff 2ตัวเลยเหรอความเร็วเอามาเยอะเกิน โอเคลองสู้ดูตัว buff ความเร็ว2ตัวเลยนะครับ เกียนจัดบอกเลย โอเคมา โซนิกเปิดก่อนด้วยฝังสีเงาชิบชับชิบชับ ยุงไล่ตีตั้งแต่รอบแรกด้วยยุง5ดาวม่วงด้วยเหรอเนี่ย มาเหล็กวายุไซโคครับผมปู่บอม โอเคยุงตียุงดีแล้วที่ไม่ตี เดี๋ยวแรงเกิน แรงเกินอ่ะ โอเคไป หิวเลือดให้ยุงเราหน่อยแล้วกัน บทเพลงใจเกเรครับผมหน้ากากหวาน แล้วยุงก็น่าจะจู่โจมพริบตามานั่นไงจู่โจมพริบตาครับผมยุง โอ้โห ดวงเราเจ็บนะเนี่ย โดนสะท้อนไปนะทีมเขาแต่โล่ยังไม่แตกเลยเอ๊ะแต่ยุงโล่แตกแล้วนะไปครับผมระบำข้างพินาศครับ โอ้ยเกือบตาย เกือบตายแต่ไม่ตายอัศวินสุนัขออกรบครับผมตุบตับตุบตับไปยุงตายไหมโอ้ยโล่แตกกันระนาวเลย ยุงตายแล้วนะครับตอนนี้ ทัดตีไป หมาตีปู่บอมต่อ ยุงตีธรรมดาไปครับผมหมาตีโซนิกต่อโซนิกตายแน่ๆหรือเปล่าเนี่ย เกรียนจัดครับผมตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมโซนิกนะ transform ซิลเวอร์ปาดหน้าเค้กมาครับ อุ้ยขนาดอาวุธไม่ได้เปลี่ยนอย่างแรงอยู่นะเนี่ยโอเคระบำข้างพินาศสวนไปครับผม34 ล้านก็34 ล้านเถอะ โอเคหมัดเหล็กวายุไซโคของปู่บอมมา เดี๋ยวทำไมปู่บอม speed เยอะเหรอ นี่รอบที่2แล้วโอเคกำลังงงๆอยู่ ปู่บอม speed เยอะจริงนะเนี่ย เร็วกว่าโซนิกแล้วอะโอเคเลื่อนหินทำลายฟ้าเร็วกว่าหน้ากากหวานของเขาด้วยนะ โอเคยุงโล่แตกเอ้าเฮ้ยเกินปุยมุ้ยโซนิกตายเลยเหรอ ระบำข้างพินาศครับผมด้วง เป็นไงปู่บอม ยุงไล่ตีไปอีกอะโอเคโล่แตกครับผมบอมไม่ยอมตายนะอัศวินสุนัขออกรบครับบอมตายสักทีเถอะอะยุงไล่ตีไป ปู่บอมติดไม่ย่อท้อครับ โอเคทัตซึมากิครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ เป็นไงบอมต้องตายละ ยังไม่ตายอีกยังไม่ตายอีก สักทีเถอะเรียบร้อยครับผมปู่บอมตายนะก็พลัง34ล้านก็ประมาณนี้เลยสุดจัดนะ โอเค ตีมาค่อยๆฮิวเลือดให้ทีมนะครับ มาแล้วครับผมปาดหน้าเค้ก transform ซิลเวอร์ครับ อู้แรงจัด ไปครับผมระบำข้างพินาศ แรงจัดอัศวินขับเคลื่อน โอเคหน้ากากหวานครับผมบทเพลงใจเกเร buff ความเร็วนะทัตซึมากิก็น่าจะมาแหละเลื่อนหินทำลายฟ้ามาแน่นอน โอเคครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ สุดจัด อ่ะด้วงเราก็ไปครับผมระบำข้างพินาศครับอัศวินขับเคลื่อนต้องตายแล้วป่ะ ไม่ตายนะแต่ก็น่าจะโดนสวนไปอีกครับฮะโดนคำสาปตายไปหมดเลย เฮ้ยแรงเกินมันเหล็กวายุไซโค ตีไป เฮ้ยแรงจัดอะ transform silver ครับผม ถ้ามีวัคซีนแมวจะขนาดไหนเนี่ย โอ้โหระบำข้างพินาศไป ติดไม่ย่อท้ออัศวินขับเคลื่อน อ่ะโอเค ด้วงตัวเดียวนะครับ ด้วงตัวเดียว vs อีก3ตัว เฮ้ยลูกเกมมาเป็นแบบนี้เฉยเลย เลื่อนหินทำลายฟ้าครับผมทัตสึมากิ โอ้โหมา ไปด้วงไป ระบำข้างพินาศอัศวินขับเคลื่อนตายสักทีเถอะขอร้อง เป็นไงเรียบร้อยครับผมอัศวินขับเคลื่อนตาย หน้ากากหวานครับผมบทเพลงใจเกเร อ่ะ1 vs 2นะครับตอนนี้ เลื่อนหินทำลายฟ้าครับ โอ้โหตึงจัดอะ แค่รอบเดียวก็กินเวลาไปกี่นาทีแล้วเนี่ยระบำข้างพินาศครับผมด้วง เป็นไง หน้ากากหวานหายไปนะครับรอบต่อไปหน้ากากหวานน่าจะหายไปถาวรไม่ใช่ว่ามีไม่ย่อท้ออีกนะ โอเคปะ พร้อมบวกเลื่อนหินทำลายฟ้า โดนสะท้อนไปสักทีเถอะ ไม่ยอมตายนะครับไประบำข้างพินาศครับ เป็นไง โอ้โหโล่แตกแล้วนะครับทัตสึมากิ เรา speed เยอะกว่านะครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้ามาก็จะโดนตีสวนไปนะครับตามคาดครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ โอ้โหตึงจัด ตึงจัดตึงจัด โอ้โหแล้วก็ชนะไปได้นะแบบ โคตรตึงมืออ่ะ โอ้โห8นาที9นาทีเดี๋ยวเราไปตีบอสเลยวันนี้ได้เล่นแค่รอบเดียวนะครับเพราะกินเวลาพอสมควร โอเคไป เดี๋ยวไปตีบอสกันเซตตีบอสผมจะใช้เป็น เกโลเกโลแน่นอนครับในการตีบอสนะ โอเคปะ เซตในการตีบอสก็ประมาณนี้ก็สวยแล้วนะผมว่า โอเคมา โซนิกเปิดก่อนปะฝังสี่เงา โอเคเปิดก่อนครับผมฝังสี่เงาเก็บไป1ตัว แล้วก็ G4 Fury Cutter Cyborg ดีไหมไม่ดีกว่าตีธรรมดาพอครับผมบทขยี้ หมาตีไป5,700,000หน้ากากหวานตีไปครับผมโดนรับ damage ไป4,100,000ครับอัศวินสุนัขออกรบครับผม น่าจะเก็บลูกกระจอกโบลอสหรือลูกน้องโบลอสภายในรอบเดียวนี้แหละ ยุงโจมพริบตาไหมไม่ครับตีธรรมดาพอ5 ล้าน 3โอเคมาหมดรอบละ โดนคำสาปไปหมาตีต่อ ตัวที่ให้อันติก็3ตัวนี้ครับผมมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงลูกเตะราชัน มาดู damage กันนะครับ โซนิกขอเน้นๆหน่อยแล้วกันฝังสี่เงาครับผมชึบชับชึบชับ12 ล้านโอเคยุงไล่ตีไป4 ล้าน 2หมาตีต่อ แล้วก็ฟิลลี่คัสเตอร์ไซบอกครับผม5 ล้าน 3แรงอยู่นะ โอเคยุงไล่ตี5 ล้านหมาตีต่อ8 ล้านเลยรอบนี้หน้ากากหวานตีธรรมดาพอหรือจะให้ตีไปด้วย แต่ค่อยว่ากันนะครับผมเด็กตีธรรมดา5 ล้าน 7โอเค ยุงจู่โจมพริบตา damage จะอยู่ที่16 ล้านนะครับตีบอส7 โมง7 โมงเกือบ8 โมงนะ เดี๋ยวกดข้ามไปเลยแล้วกันว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ เช้าๆแบบนี้ไม่ได้ประวัติสูงสุดหรอกครับผม736 ล้านถึงพันล้านสบาย สบายเลยบ่ายๆก็ถึงพันล้านได้แล้วนะเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ID นี้พลัง24 ล้านพร้อมของดองที่เอาตัวละครตัวต่อไปได้หรือตัวอื่นก็ได้นะ เพชรอีก10,000เนี่ยอยู่ที่ 2,400 บาทพลัง24 ล้านขาย 2,400 บาทนะครับก็ตัวเมตาเกือบทั้งนั้นเลยใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
Disco 8.